ยังคงมีคนที่ได้เงินเยียวยานะครับ คือเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ แต่เงินโอนเข้าบัญชีไม่ได้ครับ คุณเข้าไปเช็คครับ มันจะบอกว่าเงินโอนเข้าบัญชีคุณไม่ได้ มีอยู่ประมาณถึง สี่แสน คนนะฮะ กลุ่มหนึ่งคือคนที่ผูกพร้อมเพย์แต่ดันไปผูกกับบัญชีธนาคารที่ไม่เคลื่อนไหวอ่ะคุณต้องรีบติดต่อธนาคารกับประกันสังคมครับ แล้วเงินจะโอนให้ทุกพฤหัส อีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่ได้สิทธิ์แล้วฮะ แต่ติดเครดิตบูโรฮะ ไม่สามารถที่จะนำเงินก้อนนี้ออกจากธนาคารได้ เพราะไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้เนาะ สิ่งแรกที่คุณต้องรีบทำ วงเล็บว่ารีบนะครับ คุณต้องติดต่อประกันสังคมเพื่อขอรับเป็นเช็คครับ ประกันสังคมจะให้คุณเป็นเช็ค แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าติดต่อวันนี้แล้วประกันสังคมจะจ่ายเช็คให้คุณเลยนะครับ ประกันสังคมจะบอกว่าต้องรอก่อนนะฮะ เพราะหน่วยงานราชการเนอะกว่าจะออกเป็นเช็คกว่าจะออกเป็นอะไรมาให้เนี่ยมันต้องรอก่อนนะฮะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ประกันสังคมเนี่ยโอนเงินไปให้กับธนาคารแล้ว เพราะถ้าเงินเยียวยาของคุณถูกโอนไปให้กับธนาคารแล้ว คุณจะไม่สามารถเบิกออกมาได้แล้วนะครับ เน้นย้ำว่าคนที่ติดเครดิตบูโรรีบติดต่อประกันสังคมวงเล็บว่าคุณได้สิทธิ์เยียวยานะ รีบติดต่อเพื่อขอเป็นเช็คเอาเงินมาใช้ครับ ถ้าประกันสังคมโอนให้กับแบงก์แล้ว ไม่ได้แล้วนะครับ นะ รีบทำนะจ๊ะ